ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับสี่ เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้นศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เจาะสี่ศูนย์ สี่ห้า เน้นสี่สอง และสี่เจ็ด ชุดสามตัว แปดสามสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ